คนประเภทไหนที่ควรรักษาไว้ให้ดีเมื่อได้พบเจอ สวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องฟลุควชรมงคล วันนี้ผมจะมาพูดถึง คน 5 ประเภทที่คุณเจอแล้วควรรักษาเขาไว้ให้ดีๆ 1. คนที่มีเมตตาต่อเรา คนที่มีเมตตาต่อเรานั้น เมื่อเขาได้พบเจอเรา เขาจะคอยสนับสนุนช่วยเหลือ และก็ ให้ความช่วยเหลือเราเมื่อเราเดือดร้อน คนประเภทที่ 2 คือคนที่มีปัญญา คนที่มีปัญญานั้น เขาจะต้องแสวงหาความรู้ เขาจะมีความรู้อย่างมากมาย และเขาก็จะแบ่งปันความรู้นั้นให้กับเรา คอยแนะนำคอยสั่งสอนบอกกับเราในเรื่องที่เราไม่รู้ เมื่อเราหลงผิด คนที่มีปัญญาเหล่านี้ และเขาหวังดีกับเรา เขาจะชี้ทางที่ถูกให้กับเรา และช่วยเราแก้ปัญหาเมื่อเราหาทางออกไม่เจอ คนประเภทที่ 3 คือคนหนักแน่น ไม่ว่าใครจะพูดถึงเราอย่างไร ด้านดีหรือไม่ดี เขาจะไม่เชื่อจะไม่ฟังจากปากคนอื่น เพราะเขาเชื่อมั่นในตัวเรา เขารู้จักเราดีมากพอมากกว่าคนอื่นที่พูดถึงตัวเรา ในสิ่งที่เขาไม่รู้จักเรามากพอ คนประเภทที่ 4 คือคนที่ให้เกียรติเรา คนที่ให้เกียรติเรานั้นคือคนที่ จะยินดีเมื่อเราประสบความสำเร็จ และเมื่อเราเจอกับความล้มเหลว เขาก็จะไม่เอาไปประจานให้เรานั้นอับอาย แต่ตอนที่เราประสบความสำเร็จนั้น เขาจะเอาเราไปพูดต่อในทางที่ดี ไปเล่าไปบอกให้คนอื่นรู้จักเรา ในสิ่งที่เรานั้นเป็น ในสิ่งที่เราประสบความสำเร็จและเป็นสิ่งที่ดีต่อตัวเรา จะไม่เอาเราไปพูดในทางที่เสียหาย ประเภทที่ 5 คนที่กล้าตักเตือนเรา คนที่เขารักเขาหวังดีกับเราจริงๆ เมื่อเราทำสิ่งที่ผิด หรือว่าสิ่งนั้นยังขาดตกบกพร่อง เขาจะกล้าตักเตือนเรา จะบอกจะอธิบายให้เราว่าสิ่งที่เรานั้นทำอยู่ไม่ถูกไม่ควร หรือว่าควรทำแบบไหนอย่างไร คนที่เขารักและหวังดีกับเราจริงๆ เขาจะเตือนเราต่อหน้า ไม่ใช่ไปเตือนลับหลัง หรือไปนินทาบอกต่อให้คนอื่นนั้นได้รู้ เพราะการหวังดีแบบลับหลังไม่ใช่การหวังดี คนที่หวังดีจริงๆจะต้องเตือนกันต่อหน้า และผมก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบคนที่เตือนและบอกเรา คนที่กล้าเตือนเราแสดงว่าเขารักและหวังดีกับเราจริงๆ คุณเจอคน 5 ประเภทนี้แล้วหรือยังครับ ถ้าคุณได้เจอคน 5 ประเภทที่ผมกล่าวไป รักษาเขาไว้ดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นประเภทไหนก็ตาม คนเหล่านี้เมื่อก้าวเข้ามาในชีวิตของคุณ แน่นอนว่าย่อมเป็นกัลยาณมิตรที่ดีสำหรับคุณ ขอให้จงรักษาคนเหล่านี้ไว้ดีๆ และจงเป็นกัลยาณมิตรที่ดีตอบกับเขาด้วยนะครับ ผมฟลุควชรมงคล